เทคนิคการหายใจและสมาธิก่อนเข้าเทรด คุณคิดว่าการหายใจจะช่วยให้เทรดดีขึ้นได้หรือ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่หลายโปรเทรดเดอร์ใช้มันก่อนเริ่มเทรดทุกวัน เพราะก่อนที่เราจะคลิกออเดอร์สิ่งที่ต้องมั่นคงก่อนคือ อารมณ์ ถ้าใจร้อนไล่ราคา ถ้าเครียด ฝืนแผน ถ้ากลัวเทรดพลาด เทคนิคง่ายๆแค่ ห้า นาที หนึ่ง ปิดหน้าจอ หายใจเข้าออกลึกๆ สอง ตั้งใจฟังเสียงลมหายใจ สาม สังเกตอารมณ์ตัวเองแบบไม่ตัดสิน ผลลัพธ์คือ ใจนิ่งขึ้น ตัดสินใจแม่นขึ้น เทรดตามแผนได้ดีขึ้น การเทรดที่ดีไม่ได้เริ่มที่กราฟ แต่มาจากจิตใจที่พร้อม ฝึกแค่วันละ ห้า นาที เปลี่ยนทั้ง mindset